ไงครับพี่โต้งทำไมจึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมากครับแต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมัน มันล้ำเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลยอ่ะ มันมีความอินเตอร์เยอะมาก แล้วก็มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลยครับ แล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาฏแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคนกันเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลยครับ
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับ การเป็นคุณยายวรนาถ
ก็พี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็ อยู่อย่างนี้ไง
<laughs> เป็น พรายกระซิบพรายกระซิบ
พายกระซิบมันจะลอยมามันก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบก็เต๋อก็นั่งข้างๆพี่โตพี่พี่โต้งทุกวันโอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ จริงๆเริ่มเริ่มมาจากผมนี่แหละ <laughs>
พี่โต้งทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์อะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอะเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มัน detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมผมเอาจริงๆผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะคือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราเราชอบอะไรมัน แล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่า แล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมา แล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณยายวรนาถจะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนครับพี่โต้งที่ดีไซน์ออกมา
ครับก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยว
จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นตีจะเป็นคุณคุณยายวรนาฏในปีสองพันยี่สิบหก
อ๋อล้ำหน้าไปอีก
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาฏแบบนี้มาก่อนเลยแน่นอน
แล้วลุคลุคที่ปล่อยภาพภาพนี้ออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในในหนังด้วยไหม
อันนี้ต้องไปลุ้นกันฮะ
โอ้
อ่า
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะเพราะรุ่นนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืมใช่เพราะว่าพี่เต๋อพี่โต้งก็เลือก
โอ้มีมี มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
อ่าฮะ
แสดงว่ามันอาจมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดู
อันนั้นเป็นเป็นเป็นความตั้งใจเลยครับ เป็นความตั้งใจ
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับ แล้วก็มีความ thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัดอ่า
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบพยายามตะล่อมพี่โต้ง จริงๆเพราะว่า
<laughs> เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออหนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่นกสินใจ คือทุกคนจะจะทุกคนจะเป็น
<laughs> เบนอีกเออ
iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดอะสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่แล้วพอมายุคนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่งหนูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
ใช่
แต่ก็ทำทำให้ตีความแบบใหม่
อ่า
ตีความแบบใหม่
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่ต้อง
โอ
ใช่ครับมันเหมือ้น เราเราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเองเราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรามากกว่าครับ
อ่า ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่ป่ะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่
อ่า
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่พี่โต้งบอกว่าโอเค
า
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบกรี๊ดว่าพี่นก
<laughs>
จะมาแล้วใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก จะมาเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่
อ่า
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียวก็มาด้วย ซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
พี่เบนด้วยก็คือครบแต่แต่ละคนจะมาอยู่ใน
ใช่มาครบเลย
part ไหนของเวอร์ชันนี้
อ่า
ค่ะ ก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะ เป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่าง แล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆอะค่ะน่าดู
อย่างน้องใหม่เองจะเตรียมตัวยังไงฮะ
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเต็มตัวอะไรมากเลยอ๋อพี่ต้องบอกหน้าใหม่ลอยมาอะ
<laughs>
หนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆ เพราะว่าแบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะ
อ่า
มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน gift แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้ว แล้ว ขอโทษจริงๆใหม่ได้โอกาสนะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
อันนี้ขิงขิงเผื่อใคร
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆ หรือคนใหม่ พี่โต้งก็ต้องเลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ ระดับเทพของพี่โต้งก่อน
โอ้ย
เอออ่ะอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสุดๆอ่ะพี่ต้องเลี้ยงข้าวหนูละ
อีกเรื่องหนึ่งไม่ให้ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
<laughs>
ถ้าเออวิธีการอ่ะวิธีการ
มันจะเป็นเวอร์มันจะเป็นแบบเวอร์ชัน
หนูไม่รู้เลย อันนี้ต้องถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายังไง
จะคายยังไง
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไปลุ้น
อ่า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช่ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
กลัวเหรอคะ
<laughs>
ก็พี่โต้งเขาชอบ
เอาของจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้วปลาหมึกบ้าตะขาบมันออกในออกจากปากไม่น่าได้นะ
แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นกัน
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่า
ขายให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ new generation ค่ะแล้วก็ชวนน้องๆ
ครับ
พาคุณแม่ คุณปู่คุณย่าต่างคุณยายมาดูได้
โอ้โห แล้วเปิดถ่ายมานี่เลย
ยาก
sorry
<laughs>
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
ก็มาดูกันได้ทุกทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราเราก็อยากให้ ไป go inter นะพี่โต
ใช่ใช่
ค่ะ
เอางั้นพี่พี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาด
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาเวลาถ้ามันถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเองเวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยทำไมก็เดินทางของมันเราก็แค่ทำหนังของเราเนี่ยแหละครับ
แต่ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่ มากไปเลยหรือเปล่า
เออใช่
มัน
เอาสิสิ ทุกคนถามหมดเลยพี่ต้อง
<laughs> คนคนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นนะครับมันยังเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
ก็เดี๋ยวแก๊งแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชิ้นเอ
มาปะ
เต๋อเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่องงงจักรวาลไปหน่อย
แน่คุณยาย fierce แน่นอน
คุณยายคุณยาย fierce ค่ะคุณยาย fierce she serve
ที่จะ
อ่า
เอาเมื่อไหร่นะครับ
จะจะเริ่มจะเริ่มกันถ่ายทำกันอะไรยังไงเมื่อไหร่
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้วครับ
เนาะงั้นแสดงได้ดูปีหน้า
ครับ ใช่ใช่ใช่